จะให้ดูว่ามาพักที่โรงแรมหนึ่งคืนเนี่ยเอาอะไรมาบ้าง คือโดยส่วนตัวเราเป็นคนที่จะต้องครบของจะต้องครบแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าเจอคนเยอะแล้วก็คือเวลาเราแต่งหน้าเราต้องแบบดีไงมาเริ่มจากสกินแคร์ก่อนละกันเนาะอันนี้จะเป็นถุงแบบที่ใช้มาไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีได้ <laughs> ก็จะมีขาดไม่ได้ก็คือไฮยาพีเซรั่มรีจูโกนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาร์คฉ่ำๆเลย บางทีเรา เหนื่อยอิดโรยจากการเดินทางเนี่ย อยู่ก็จะพกตัวนี้มาร์คเป็นตัวปิดจบก่อนนอนเนาะ แล้วก็ แน่นอนนะคะ cleanser ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่น้ำตบนะ บอกแล้วว่ามาครบทีม แล้วก็ Micellar Cleansing Water นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นแผ่น toner pad นะคะ ที่ใช้ก่อนแต่งหน้านะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลิปแอมพูนะคะ เป็นลิปที่แบบเรามาร์กปากออยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็มาร์กไปแล้วหนึ่งรอบ อันนี้ก็คือทาหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะทาลิปสติกนะคะ คือเรามาร์กไว้ก่อนนะคะ การทาลิปของเราจะสวยมากทุกคน และนี่นะคะ ก็มีกันแดดนะ เรามางานโรงแรม อยู่จะพกรองพื้นสูตรนี้นะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่เล่นแสงแล้วก็เป็นงานผิวที่สวยสุขภาพดีมากๆ นี่วันนี้ลงรองพื้นสูตรนี้อยู่ลงเบอร์ห้านะคะสำหรับผิวสองสีเนาะ สเปรย์น้ำแร่ primer นะคะ อันนี้เฉพาะงานผิวนะคะ อันนี้เฉพาะงานผิว ฮัลโหลงานผิวอย่างเดียวนะคะ ขนาดนี้คนบ้าเท่านั้นที่จะพกมา แล้วก็คือแบบเราเป็นช่างอะเนาะ คือแบบเวลาเดินทางอะอันนู้นก็เสียดาย อันนี้ก็เสียดาย ก็คือยกเป็นกล่องมาเลย แต่เอาอันที่เราใช้มา มีอายแชโดว์ทาตาของน้องฉัตรนะคะ แล้วก็จะมีมาสคาร่าปัดขนคิ้ว ดินสอเขียนคิ้วของกิฟฟรีนค่ะ ก็จะมีที่ดัดขนตา แล้วก็นี่เลยนะคะ ของพี่ป้อมวินิตนะคะ ตัวคอนซีลเลอร์ใต้ตา ดูโอนะคะ แน่นอนเบอร์ศูนย์หก เบอร์โปรดต้องมีติดกระเป๋าตลอดนะคะ อ่ะ มาถึง palette ทาตานะคะ วันนี้จะเลือกทาตาของนี่เลย Charlotte Tilbury นะคะ แล้วก็ Judy Doll นะคะ น้องฉัตร Blow It นะคะ แล้วก็ Blow It เขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ <laughs> Dior Bobbi Brown นะคะ รองพื้น stick นะคะ ปกปิดขั้นเทพนะคะ จะเอามาเบอร์ปิดฝ้านะคะ เบอร์ที่ปิดฝ้าของอิ๋วผิวสองสีก็คือ เอฟ เอส สามสิบสาม น้ำหอม <laughs> ต้องตัวหอมด้วยนะ แล้วก็ setting spray นะคะ ของ Color Key นะคะ นี่แต่งเสร็จพอดี ชุดแปรงแต่งหน้านะคะ ทุกคนมันเยอะมาก ฉันขาดอะไรอันนึงไม่ได้ ฉันก็เป็นคนเยอะแบบนี้ <laughs> โอเคนะคะ เอามาให้ดูกันนะคะ จะได้นึกภาพออกว่าช่างแต่งหน้าเนี่ย เวลาเดินทางเขาพกอะไรมาบ้างนะคะ จริงๆก็เลือกไม่ได้ อันนี้คือเลือกมาคัดกรองมาสุดๆละนะคะ